หายไปไหนวะไอ้คณี นี่ขาดการติดต่อมาตั้งนานแล้วนะ ป่านนี้คุณนุชกันดาจะเป็นไงบ้างนะ ฮัลโหล ต่อห้องหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ครับ
จะติดต่อคนไข้ชื่ออะไรคะ
คุณนุชกันดาครับ
เอ่อ ขอโทษนะคะ คนไข้ห้องนี้คุณหมอสั่งห้ามเยี่ยมห้ามรบกวนนะคะ
เอ้า ผมก็ไม่ได้จะไปเยี่ยมนี่ครับผมแค่โทรมาถามสารทุกข์สุขดิบคงจะไม่กวนมากเกินไปนะครับ
แต่ตอนนี้คุณหมอยังไม่อนุญาตนะคะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะ ยังไงรบกวนคุณโทรมาใหม่แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ อะไรวะ ห้ามเยี่ยมโทรคุยยังไม่ได้ โอ้โหพี่ จะไปไหนตั้งแต่เช้ามืดเลยครับ
พี่ต้องออกไปดูงานที่ออฟฟิศนะจ๊ะ แล้ววันนี้เนี่ยกรุณาพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะจ๊ะ อย่าได้เสี่ยงออกไปทำคดีเชียว อย่าลืมว่าเธอเนี่ยถูกพักงานอยู่
ครับ
อ่ะ แล้วนี่ ดูรูปใครอยู่เหรอจ๊ะเนี่ยฮะ
เด็กสาวที่ชื่อว่าสมันนะครับ
ชื่อสมันเหรอ ชื่อน่าเอ็นดูนะ หน้าตาก็น่ารัก แล้วเขาเป็นใครเหรอจ๊ะ
แกเป็นเด็กกำพร้าที่ไร่ข้าวโพดนะครับ ที่ที่อัคนีเนี่ยไปฝังตัวเพื่อสืบเรื่องคดีการตายของน้องชายเขา ผมเห็นเด็กคนนี้ก็น่ารักดี ก็เลยแอบถ่ายรูปมาไว้ครับ
เขาเป็นเด็กกำพร้าเหรอ แล้ว เกิดอะไรขึ้นกับพ่อแม่ของเขาล่ะ ฮะ
ผมเองก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดมากนักนะครับ รู้แต่ว่าปู่ของเขาเป็นคนเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก ก็เลยโตขึ้นมาซนๆห้าวๆเหมือนเด็กผู้ชายครับ
เธอว่าเด็กคนนี้ชื่ออะไรนะ บอกพี่อีกทีสิจ๊ะ
แกชื่อสมันนะครับ คงถูกตั้งชื่อตามไร่สมันดงของปู่เขาอ่ะนี่ถ้าได้ยินแค่ชื่อแล้วไม่เห็นหน้านะ คงจะนึกว่าเป็นเด็กผู้ชายที่ไหน
เพเดชจ๊ะ เธอช่วยโหลดรูปนี้เข้าเครื่องพี่หน่อยได้ไหม
ทำไมครับพี่
คือ พี่ พี่รู้สึกถูกชะตากับเด็กผู้หญิงคนนี้อ่ะ พี่แค่คิดว่าถ้าเกิดว่ายายหนูยังอยู่ ก็คงจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกับ เด็กคนนี้แหละ
โอ้โหไม่เอานะครับพี่ พี่ต้องเข้มแข็งสิครับ เชื่อผม สักวันอ่ะพี่ต้องได้เจอกับยายหนูของพี่แน่ๆผมมั่นใจอย่างนั้นครับ
จ้ะ
พ่อจ๋า หมันมาเยี่ยมพ่อนะ มาลัยนี่สวยไหมจ๊ะ หมันร้อยเองกับมือเลยนะ เอามาฝากพ่อจ้ะ เหมือนว่า พ่ออย่าเสียใจเรื่องแม่อีกเลย ที่แม่ทิ้งเราทั้งคู่ไปอ่ะ พ่อน่าจะดีใจซะมากกว่านะ ที่พ่อพาหมันกลับมาหาปู่ มาอยู่ในไร่สมันดง พ่อรู้ไหม มันคิดเสมอนะ ว่ามันไม่เคยมีแม่กับเขาหรอก ถ้าแม่จะไม่ดี มันไม่ขอมีดีกว่า ในชีวิตของมัน ตั้งแต่เล็กจนโต มันไม่อยากจะมีแม่เลย มันไม่อยากรู้ด้วยซ้ำ ว่าแม่ชื่ออะไร หน้าตาเป็นยังไง
พอได้แล้วหมัน มันจะพูดทำไม ถ้ามันไม่สบายใจอ่ะ
พี่ทิว ถ้ามันโชคร้าย ได้เจอแม่อีกครั้งหนึ่ง มันอยากจะถามแม่ มันจะตะโกนถามแม่ดังๆ ว่าใจคอแม่ทำด้วยอะไร ทำไมถึงทิ้งมันกับพ่อได้ลงคอแบบนี้
มัน พี่ก็โชคร้ายไม่ต่างไปจากมันหรอกนะ พี่เองก็ไม่ได้มีพ่อมีแม่ แต่วันนี้ พี่กลับรู้สึกว่าโชคดีมาก ที่ปู่เก็บพี่มาเลี้ยงในไร่ มันรู้ไหม พี่แค่มีมัน พี่ก็มีความสุขมากที่สุดแล้ว มันจะมีแม่หรือเปล่า มันไม่สำคัญเลยนะมัน เพราะมันยังมีพี่ และพี่จะคอยดูแลปกป้องมัน จะไม่ทอดทิ้งมันไปไหนเด็ดขาด
คุณแนบ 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 นี่ ที่คุณทำให้น้องชายฉันถูกพักงานยังไม่พอ และยังตามมาก่อกวนฉันอีก คุณต้องการอะไรคะ
ผมก็เพียงแต่ อยากจะคุยกับคุณเท่านั้นเอง
ถ้าอยากจะคุยนะก็ออกไปคุยกันข้างนอกอย่ามาคุกคามกันในนี้
เดี๋ยว ผมจะช่วยคุณหาลูกคุณเนี่ยไม่ดีเหรอ
นี่ ฉันรู้นะ ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ อย่ามายุ่งกับฉันแล้วก็ลูกของฉัน
อืม ไม่ต้องห่วง ผมไม่ทำอะไรลูกคุณหรอกนะ ผมเพียงแต่อยากจะเห็นหน้าสายเลือดคุณ กับไอ้กระจอกนั่นเท่านั้นเอง
นี่นี่ คุณเนี่ยนะ มันบ้า มันโรคจิต คุณมีความสุขมากหรือไง ถึงได้มาก่อกวนฉันทุกวี่ทุกวันแบบนี้
คุณก็กลับมาหาผมสิ คุณอยู่คนเดียวเนี่ยตอนนี้คุณทำได้ กลับมาหาผมสิ
ต่อให้ฉันตายนะ ฉันก็ไม่มีวันกลับไปหาคุณหรอก
ผมเจอตัวลูกคุณเมื่อไหร่แล้วก็ คุณกลับมาหาผมแน่
เลือด ฮัลโหล ฉันไม่ได้หายไปไหนหรอก โดนลูกซองยิงไง
เออเว้ย ฉันถูกพักงาน แกถูกไล่ยิง <laughs> ไอ้คดีนี้มันท่าจะเฮี้ยนว่ะ เล่นเอาเราทั้งสองคนสะบักสะบอมไปตามๆกันเลยเว้ย
ไอ้ฆาตกรหน้าไม้มันโผล่มาแล้ว มันพยายามฆ่าฉัน แต่ฉันปล่อยโอกาสให้หลุดมือไป มันหลบหนีไปได้
ไอ้เรื่องนั้นนะแกไม่ต้องเป็นห่วงเลยเว้ย ฉันว่าเดี๋ยวมันต้องได้มาไล่ตามแกอีกแน่ แกรอรับมือมันไว้ได้เลยเว้ย แต่ตอนเนี้ยนะ ฉันได้เบาะแสที่สำคัญมากแล้ว คือว่าน้องชายแกอัคนี มันค้ายาบ้าว่ะ
แกว่าไงนะ คิมค้ายาบ้าเหรอ
ใช่ เพราะฉะนั้นไอ้เงินเป็นสิบสิบล้านที่อยู่ในกระเป๋าที่น้องแกมันหิ้วไปที่ดงเย็น แกพอจะนึกภาพออกนะ ว่ามันเอาไปทำอะไร
นี่แกกำลังจะบอกว่าที่ดงเย็นเนี่ย เป็นแหล่งผลิตยารายใหญ่อย่างนั้นเหรอ ได้ เดี๋ยวฉันจะรีบสืบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดเลย แหล่งผลิตยารายใหญ่ในดงเย็น มันไม่เห็นจะมีที่ไหนน่าสงสัยเท่าห้วยแสงจันทร์เลย ทำยังไงดี ในบางถึงจะพาเราเข้าไปสักทีนะ
ไอ้สำสอน มึงหายไปไหนมา
ไปลองเครื่อง
มึงไปลองมาที่ไหนฮะ
ก็ที่นี่ไง
จะทำอะไรในวง
ไม่ได้ทำอะไรครับ เราแค่คุยกันเฉยๆ ไปขี่รถเล่นกันไหมครับ
ไปสิ ไปกันเถอะนะอัคนี
ครับ
เฮ้ยวงอย่า